วันนี้โรคระบาดเรายังไม่กล้าปิดประเทศเลยครับ คุณดูกึ๋นนะครับ เราจะปิดเราไม่กล้าปิดประเทศแต่เราจะปิดผับปิดบาร์ <laughs> ไอ้เหี้ยคิดได้ยังไงวะนะครับ เห็นไหมวันนี้เราไม่กล้าปิดประเทศเพราะอะไรเพราะเราพึ่งพาชาวโลกอยู่ไงปิดประเทศก็ตายเลยไงเพราะเราพึ่งพาเศรษฐกิจเราพึ่งพาคนนอกโลกนอกประเทศ เห็นไหมครับ แต่เราจะเลือกปิดและปิดผับบาร์ถ้าเราฆ่าใครครับ อ่ะ คุณปิดผับปิดบาร์คุณฆ่าใคร ใครตาย วันนี้ถ้าเราปิดประเทศ นะครับชั่วคราวแต่ทุกอย่างการทำธุรกิจยังอยู่ภายในประเทศเรา คุณว่าการดูแลจัดการง่ายไหมครับ การดูแลคนไทยนะครับคุณว่ามันจัดการง่ายไหมเอ้ยวันนี้นะใครป่วยต้องอยู่บ้านนะคนไทยก็รักคนไทยก็ช่วยกันดูดิครับฉะนั้นวันนี้ต้องปิดประเทศไม่ใช่ปิดผับปิดบาร์ นะครับผมไม่เห็นด้วยนะกับปิดผับปิดบาร์ ประเทศไทยมันอาศัยธุรกิจกลางคืน เศรษฐกิจเรามันขับเคลื่อนด้วยธุรกิจกลางคืนอยู่ ถ้ามึงปิดผับปิดบาร์มึงว่าคนจะตกงานเท่าไหร่ นะครับ วันนี้นะ ผมฝากนะครับใครช่วยติด ทำคลิปของผมนะครับ มาร์คประกาศไม่เห็นด้วย นะครับที่จะปิดผับปิดบาร์ แต่มาร์คเห็นด้วยที่จะปิดประเทศ เพื่อกันนะครับกันโรคจากภายนอก แล้วเราจัดการภายในบ้านมันง่ายกว่าแต่ถ้ายังปล่อยนักท่องเที่ยวเข้าอย่างเสรีอย่างทุกวันนี้นะครับ มันไม่สามารถจัดการโรคได้ นะครับ นะ วันนี้นะครับเราต้องปิดประเทศได้แล้ว นะบิ๊กตู่ฟังผมนะครับ นะคุณจะไปฟังกรรมกรก่อสร้าง มันจะกระทืบประเทศซ้ำเลยนะครับวันนี้คุณรู้อยู่แล้วว่าวันนี้ประชากรส่วนใหญ่นะประเทศไทยเศรษฐกิจพึ่งพาธุรกิจกลางวันกับกลางคืน การไปปิดผับปิดบาร์จะทำให้คนจำนวนมหาศาลนี่ตกงานครับ ทุกวันนี้เขาก็แย่อยู่แล้วนะ มันไม่มีคนป่วยคนไหนแล้วอยากไปเที่ยว จริงไหมครับฉะนั้นวันนี้เราต้องเริ่มแล้วให้ความรู้กับประชาชนครับ เฮ้ยวันนี้ถ้าคุณไม่สบายคุณต้องกักตัวเอง นะครับเราขอความร่วมมือจากคนไทยง่ายกว่าครับ ฉะนั้นวันนี้เราต้องรีบปิดประเทศ นะครับ เดือนหนึ่งก็ไม่เป็นไร ไม่ตายหรอกครับ แต่คนข้างในยังซื้อขายกันได้ตามปกติธุรกิจยังอยู่ นะครับเรายังทำมาหากิน ถ้าเกิดคุณไปปิดผับปิดบาร์ครับมันจะเกิด มีประชาชนบางส่วนเขาไม่มีรายได้นะ ปิดประเทศคนไม่ตกงานครับปิดประเทศคนไม่ตกงานครับเพราะคนไทยคือลูกค้าอยู่แล้วไงครับ นะวันนี้นักท่องเที่ยวมันก็แทบจะไม่มีอยู่แล้วแต่นักท่องเที่ยวที่มานะครับเขาเอาโรคเข้ามาด้วยเราคุมไม่ได้ เราคุมโรคไม่ได้ปัญหาตรงนี้มันคือการโรคนะครับ มันปัญหาคือโรคระบาดอันนี้ต้องปิดประเทศ แล้วรีบนะครับถ้าเราปิดประเทศไม่มีโรคจากภายนอกมาเติม เรารักษาคนภายในประเทศให้หาย ใช่ไหมครับ วันหนึ่งมันก็จะลดลงใช่ไหมครับแต่ถ้าคุณยังเปิดประเทศนะครับโรคมันก็เข้ามาเติมอยู่เรื่อย ใช่ไหมครับวันนี้ต้องปิดประเทศไม่ใช่ปิดผับปิดบาร์ เราปิดประเทศก่อนเลยแล้วเรามาจัดการเอาเฮ้ยถ้ามันคุมไม่อยู่ตรงไหนที่เป็นแอเรียระบาดแล้วก็ปิดเป็นโซนๆไปแต่ไม่ใช่ประกาศปิดมั่วแบบนี้ มันจะทำให้คนตกงานทำให้คนขาดรายได้ นะครับแล้วมันคุมโรคไม่ได้มึงปิดผับปิดบาร์แล้วยังไงถ้านักท่องเที่ยวแม่งเอาเชื้อโรคมาเติมตลอดเวลา มึงปิดผับปิดบาร์แล้วยังไงกูก็ไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆกูก็ไปแพร่โรคต่อไง แล้วต้องปิดประเทศก่อนเลยแล้วรีบจัดการระบบภายใน นะครับเรารักษาหายได้นี่ถ้ารู้แต่เนิ่นๆในวันนี้นะถ้าเกิดใครสงสัยตัวเองจะเป็นโรคนะครับ คุณต้องกักตัวเองอยู่ที่บ้าน คนเป็นโรคไม่จะอยู่บ้านเดียวกันนะครับถ้าคนที่เป็นโรคนะครับ ใส่แมส นะครับล้างมือบ่อยๆ คุณก็จะไม่แพ้โรคใครแล้วคุณจะไปอยู่ใกล้ญาติพี่น้องคุณ อยู่บ้านเดียวกันก็ปลอดภัย อย่าอยู่ใกล้กันดังนั้นมึงรู้ว่ามึง ไม่สบายเนี่ยมึงต้องระวังตัวมึงเองเนี่ยมึงอย่าเสือกเอาโรคไปใส่คนสมาชิกในบ้านเนี่ยมึงใส่แมสตลอดเวลาแล้วมึงอยู่แต่ในห้องมึง นะครับมึงจะทำอะไรใส่ถุงมือ ใช่ไหมมึงจะทำอะไรมึงใส่ถุงมือ นะครับมึงอย่าเอามือมึงไปสัมผัสสิ่งที่เป็นสารคัดหลั่งอย่าไปสัมผัสลมหายใจแล้วล้างมือบ่อยๆสมาชิกในบ้านก็ปลอดภัย เพราะสมาชิกในบ้านรู้แล้วว่าเฮ้ยวันนี้ในบ้านเรามีคนที่มีเชื้ออยู่คนหนึ่ง ใช่ไหมครับ นะแล้วก็รีบเอาคนเหล่านี้นะครับ ไปส่ง โทรให้หน่วยงานรัฐมารับตัวไป นะครับว่าเฮ้ยคนนี้นะครับ ปิดโรคแล้วแต่คนอื่นยังไม่รู้ เราก็สามารถควบคุมโรคได้ใช่ไหมครับ ถ้าเรารู้มีสมาชิกในบ้านเหมือนที่คุณแมทธิวก็ทำเห็นไหมครับ เขารับผิดชอบมากเลยนะ เขาเป็นคนที่รับผิดชอบมากเลยเขารู้ว่าเขาติดโรคเขารีบบอกเลยผมติดโรค ท้ายสุดเราก็รีบระวังป้องกันนะครับว่าเฮ้ยคนที่เคยสัมผัสคุณแมทธิวไปเช็คร่างกายซะ พอรู้ว่าอ้าวกูเป็นกูก็รีบกักตัวเองเข้า สถานกักกันโรคซะ ไอ้คนที่ยังไม่เป็นก็ไม่เป็นต่อใช่ไหมครับ มันต้องอย่าไปกลัวอะไรนะครับเรารู้เราเป็นแต่เนิ่นๆเราก็รีบเลยถ้าผมรู้ผมเป็นผมไปเลยไปบำราศนราดูรเลยครับ ผมยอมนะผมยอมให้กักตัวผมไว้ผมไม่ได้ติดคุกนี่ ผมแค่เฮ้ยเราต้องการอย่าให้ เราเนี่ยเป็นพาหะแพร่โรคคนอื่นเราทำให้ญาติพี่น้องเราปลอดภัยเราทำให้พี่น้องร่วมโลกปลอดภัย ใช่ไหมครับ ถ้าเราติดโรคอ่ะเอามึงเราโทรแจ้งไปเนี่ยว่าให้ผมติดโรค อ้าวนั้น ทางการก็ต้องรีบมาแล้วมาช่วยดูแลสิครับกูสาเป็นพลเมืองดีนะ ถ้าค่ารักษาแพงกูไม่รักษานะกูขี่มอไซค์แม่งไปทั่วเลยไหมเอาไหมกูไปเดินห้างกูไอแม่งทั่วเลยเอาไหมอย่างนั้นไหมกูไม่ใส่แมสเลยเอาไหมถ้ารัฐบาลมึง ไม่ช่วยอย่างเงี้ยครับใช่ไหม นั้นแทนที่จะเอาเงินไปทำอย่างอื่นเอามาทำอะไรแบบนี้ดีกว่า ถ้ารัฐบาลมีการมาตรการเข้มข้นในเรื่องการโรคนะครับ โรคมันก็จะหายไปวันนี้เราปิดประเทศแล้วโรคมันจะมาทางไหนในเมื่อเราปิดประเทศแล้วอะนะเราปิดประเทศเมื่อเราเมื่อปิดบ้านแล้วเรากลับเชื่อเหมือนเอาเนี่ย บ้านผมเนี่ยครับ เห็บหมัดระบาด นะ แล้วจะผมยังปล่อยให้หมาจากข้างนอกบ้านบ้านเพื่อนเอาหมามาเที่ยวบ้านผม คุณว่ามันจะหายไหมเห็บหมัด นั้นเมื่อบ้านผมไอ้ผมรู้ว่าตอนนี้เห็บหมัดระบาดในบ้านนะ เราปิดบ้านละเอ้ยอย่าเอาหมาข้างนอกเข้ามานะแล้วหมาในบ้านก็ห้ามเอาออกนะแล้วก็เริ่มเก็บปราบหมัดในบ้านเรานะ ไม่กี่เดือนมันก็ปลอดโรคแล้วใช่ไหมครับมันก็แค่นี้เองอ่ะแต่ถ้ามึงแบบแม่งเห็บหมัดบ้านมึงแม่งระบาดอยู่ตอนนี้แล้วมึงก็ปล่อยหมาเพื่อนบ้านเข้าออกบ้านมึงตลอดทั้งวันแล้วมึงก็ปราบไปด้วยแล้วหมาบ้านเพื่อนก็เอา มึงก็ปราบแต่หมาในบ้านมึงอย่างเดียวแต่ไอ้หมาข้างนอกก็เข้าออกเข้าออกถามว่ามันจะกันโรคได้ไหม อันนี้ความน่ากลัวผมบอกตรงนี้วันนี้เราต้องปิดประเทศ ปิดประเทศคือหนึ่งห้ามนักท่องเที่ยวเข้า ห้ามคนเดินทางเข้าประเทศก่อนไอ้ธุรกิจก็ทำกันไปก็ไม่ได้ว่าจะขนส่งสินค้าจะขายก็ไม่ได้ว่าแล้วก็ทำไป มันยังปลอดภัยแต่วันนี้รัฐบาลห่วงครับห่วงจะไม่มีนักท่องเที่ยวมาบ้านเรากลัวจะไม่มีนักท่องเที่ยวมาใช้จ่ายแล้วไอ้บ้า มันไม่ใช่นะ เพราะวันนี้เราพึ่งพาชาวโลกไง ต้องเปลี่ยนนโยบายนี้ให้โลกพึ่งพาเราเพราะเราเป็นประเทศที่อยู่ในชัยภูมิที่ดี เห็นไหม ผมบอกคนเราถ้ามันคิดในเชิงแก้ปัญหามันจะคิดออกปุ๊บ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 ไปหมดอะแต่คิดแล้วกูทำแล้วกูจะได้อะไรจะทำอะไรแต่กูก็คิดไม่ออกเพราะมันติดอยู่แค่ว่ากูทำแล้วกูจะได้อะไรไง เนี่ยรัฐบาลผมถามนี่ คุณเคยมีใครให้คำแนะนำแบบมาร์คพิทบูลบ้าง ในทีมงานคุณมีใครกล้าพูดตรงๆแบบมาร์คพิทบูลบ้าง ในบรรดาที่ปรึกษาคุณน่ะ เคยมีใครบ้างที่กล้าพูดตรงๆกับคุณแบบมาร์คบ้าง ผมกล้าท้าเลยนะไม่มีใครกล้าพูดตรงๆแบบผมหรอก เพราะพวกแม่งไอ้เหี้ยทำอะไรก็จะต้องทำแล้วกูจะได้อะไร นะทำแล้วเดี๋ยวใครจะได้หน้าทำแล้วกลัวคนอื่นจะได้หน้า ใช่ไหมครับ มันก็เลยไม่ทำไงกลัวจะเสียประโยชน์กลัวคนอื่นจะได้ประโยชน์กลัวตัวเองจะไม่ได้ประโยชน์ นั้นผมบอกเลยในคณะที่ปรึกษาคุณน่ะ มีใครกล้าคุยคุณตรงๆแบบผมบ้าง